สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ และสวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศค่ะ สวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนใหม่คือเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนั้นแม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาให้กับ ท่านที่เกิดในราศีธนูซึ่งเป็นราศีสุดท้ายนะคะ และราศีธนูในที่นี้ ก็หมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดปีอะไรก็ได้ เกิดปีอะไรก็ตามนะคะ ขอให้เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอจะอิงจากไพ่ยิปซีนี้ในการทำนายโชคชะตา ราศีนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว แม่หมอจะไม่ได้อิงเวลาตกฟาก แม่หมอจะไม่ได้อิงลัคนานะคะ มาดูดวงกับแม่หมอ แม่หมอจะยึดเอาวันที่ สิบหก ธันวาถึงวันที่ สิบห้า มกราเป็น เกณฑ์สำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ ขอให้เข้าใจตามนี้ด้วยนะคะถ้าดูกับแม่หมอจะต้องเป็นรูปแบบนี้นะคะ ท่านอย่าได้สับสน ท่านไม่ต้องลังเล ท่านไม่ต้องกังวลใจว่า เอ๊ะ ไปดูกับหมอคนนั้นทำไมว่าเกิดลัคนานั้น เกิดลัคนานี้ อันนั้นเขาดูแบบลัคนา แต่ดูกับแม่หมอไม่ได้เกี่ยวกับเวลาเกิด ไม่ได้เกี่ยวกับเวลาตกฟากนะคะ ท่านจะเกิดเวลาอะไรก็ช่าง ขอเพียงให้ท่านเกิดภายในวันที่ สิบหก ธันวาถึงวันที่ สิบห้า มกรานี้คือเกณฑ์แห่งราศีธนูนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้แล้ว เรามาดูสถานการณ์ท่านที่เกิดในราศีธนูเดือนกันยานี้เป็นอย่างไรนะคะ แม่หมอจะดูสภาพทั่วๆไปโดยภาพรวมก่อนนะคะ ดวงชะตาชาวราศีธนูภายในเดือนกันยายนนี้ สภาพทั่วๆไปแล้วรู้สึกว่ามันจะมี ตัวของท่านนี้จะมีพลังจิตพิเศษมี sixth sense นะคะ sixth sense ในด้านแห่งความรักนะคะ นั่นก็หมายความว่าตัวท่านภายในเดือนกันยายนนี้ เมื่อท่านมี sixth sense ในด้านความรักหมายถึงว่า ท่านมีความคิดถึงคนรัก นั่นก็หมายความว่าคนรักเขาก็คิดถึงท่าน ดังนั้นเมื่อมีพลัง ต่อกัน ท่านก็สามารถที่จะจูนแห่งความรู้สึก ความรู้สึก ต่อกันได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ นี่คือสภาพทั่วไปสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ทีนี้แม่หมอจะมาดูเกี่ยวกับด้านการงานนะคะ ท่านที่เกิดในราศีธนูในเดือนกันยายนนี้ ด้านธุรกิจการงานดีมากๆเลย เน้นคำว่าดีมากๆนะคะ ไม่ว่าท่านจะประกอบอาอาชีพอะไร ท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็แล้วแต่นะคะ ธุรกิจของท่านไปได้ดีไปได้สวยมากเลย หากท่านที่มีโครงการที่จะขยับขยายที่จะวางโครงการแผนการที่จะทำให้ธุรกิจการงานของท่านนี้ก้าวหน้ารุ่งเรือง ท่านสามารถกระทำได้สามารถลงมือได้นะคะ สามารถไปถึงดวงดาวสามารถไปถึงเป้าหมายที่ท่านกำหนดไว้จริงๆขอให้เริ่มทำในเดือนกันยายนนี้นะคะ เพราะว่าความสำเร็จความสมหวังมันจะเกิดขึ้นกับท่านจริงแท้แน่นอนเลยนะคะ หรือท่านอยากได้ขั้นได้ตำแหน่งอะไรก็ขอให้พยายามขวนขวายทำลงมือทำในเดือนกันยานี่แหละ ท่านจะได้สำเร็จและสมหวังนะคะ หรือหากท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ดวงชะตาด้านการงานของท่านดีมากๆเลย ท่านจะได้ดีมีชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่ว ไปทั่วเลยนะคะ มีผู้คนมากมายหลากหลายรู้จักสินค้าของท่าน <coughs> และนิยมชมชอบมารับใช้บริการท่านเยอะเลย ภายในเดือนกันยายนนี้ธุรกิจการงานของท่านก้าวหน้าก้าวไกลท่านได้เป็นปลื้มมากๆเลยธุรกิจการงานสินค้าอันใดที่ท่าน ทำอยู่ณเวลานี้ประกอบการในเรื่องอาชีพอะไรก็ตามท่านประสบความสำเร็จได้กำไรกำไรมามากๆทำให้เป็นสุขเป็นปลื้มดีมากๆเลยนะคะ หรือท่านนักศึกษานักเรียนนักศึกษา ช่วงระหว่างเดือนกันยานี้หากมีการสอบอะไรก็โอเค ไปได้ดีหรือหากท่าน ก่อนหน้านี้หากยังไม่มีงานทำหากยังตกงานอยู่ ดังนั้นภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้หากท่านที่คิดที่จะไปสมัครงานไปหางานทำ แม่หมอก็ขอบอกว่าขอให้ท่านเดินหน้าเลยค่ะเดินหน้าเลยนะคะไม่ว่าท่านจะไปสมัครสอบเข้าทำงานที่ใดก็แล้วแต่นะคะท่านประสบความสำเร็จท่านจะมีงานทำเข้ามาในเดือนกันยานี้แน่นอนนะคะ โอเคสำหรับด้านการงานดีมากๆเลยดีเยี่ยมจริงๆค่ะ ต่อไปมาดูด้านแห่งการเงินนะคะ ดวงชะตาท่านก็ดีอีกเหมือนบุญหนุนนำเป็นช่วงจังหวะดวงชะตามันหมุนมาถูกจังหวะช่วงดวงขึ้นนะคะขาขึ้น <laughs> ดวงมันดีดวงมันขึ้น ดังนั้นมาดูด้านการเงิน การเงินก็ดีอีกนะคะ โชคชะตาด้านการเงินของท่านนี้ดีมากๆเลยนะคะ นอกจากการเงินในการงานงานสร้างเงินเงินสร้างงานดีแล้ว ตัวท่านเองก็ยังมีโชคลาภแห่งการเงินเป็นกอบเป็นกำสะพัดสะพัดมาอยู่ได้เรื่อยๆนะคะสะพัดมาสู่ตัวท่านทุกช่องทางเลยนะคะมาจากทางนั้นมาจากทางนี้รู้สึกว่าการเงินมันหมุนเวียนสะพัดมาสู่ตัวท่านดีในช่วงเดือนกันยานี้ท่านจะได้เป็นสุขเป็นปลื้มในด้านการเงินดีมากๆเลยนะคะ และในเดือนกันยานี้ก็บอกว่า ไม่ว่าท่านจะจับงานอะไรก็แล้วแต่ งานนั้นก็สามารถสร้างเงินให้กับท่านได้เป็นสุขใจเป็นปลื้มใจดีมากๆเลยนะคะ โอเคงานดีเงินดีต่อไป เรามาดูด้านความรัก เอ่อมาดูด้านแห่งความรักแล้ว มันเหมือนกฎธรรมชาตินะคะ เหมือนได้อย่างเสียอย่างตัวท่านดวงดีโดดเด่นในด้านแห่งการงานและการเงิน ทีนี้ด้านความรักมันก็ด้อยไปนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้ ด้านความรักมันยังไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้แม่หมอจะดูโดย เจาะเป็นสองอย่างสำหรับความรักนะคะ หนึ่งความรักสำหรับคนโสดคนโสดก็คือคนโสดจริงๆคนโสดซิงเกิลซิงเกิลนะคะไม่เคยมีใครมารักมาชอบ สองคนที่มีคู่นะคะ ทีนี้แม่หมอมาพูดถึงคนโสดก่อนนะคะ ดวงความรักสำหรับคนโสดในเดือนกันยายนนี้ ดวงมันเกิดการเปลี่ยนแปลง ก่อนหน้านี้ดวงแห่งความรักมันอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่แต่พอมาเดือนกันยายนนี้ด้านแห่งความรักมันแปรเปลี่ยนไปมันไม่เหมือนเดิมนะคะ จากที่ เมื่อก่อนหน้านี้มีคนมารักมาชอบมาขายขนมจีบก็โอเคกันอยู่แต่พอมาเดือนกันยานี้หากใครโสดใครซิงเกิลอยู่ก็ยัง ไม่มีใครมารักมาชอบไม่มีใครมาขายขนมจีบเลยหรือหากใครเข้ามามาจีบมารักมาชอบก็แค่เพียงผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปมันจะอยู่ในรูปแบบนี้นะคะ หรือคนที่มีความรักมีคู่รักอยู่แล้ว กำลังดูใจกันอยู่กำลังศึกษานิสัยใจคอกันอยู่ ดังนั้นพอตกมาเดือนกันยายนนี้นิสัยจากที่เคยให้ความดีให้ความมั่นคงให้เราได้ ยึดมั่นได้ในความรู้สึกนะพอมาเดือนกันยานี้มันแปรเปลี่ยนไป จากที่ให้ความอบอุ่นให้ความเห็นอกเห็นใจสนใจเรา มันกลับจืดชืดเย็นชามันกลับไม่มีเยื่อใยใยดีอะไรกับเราเหมือนไม่มีหัวจิตหัวใจให้กันและกันเลยมันจะเป็นในรูปแบบนี้ ดังนั้นสรุปแล้วคนโสดก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ หมายถึงคนที่แต่งงานหรือไม่แต่งงานก็ได้จดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนก็ได้มาอยู่รวมกัน มีลูกหรือไม่มีลูกก็ตามนี่คือลักษณะของความรักคนที่มีคู่นะคะ มาดูสถาบันครอบครัวก่อนหน้านี้ความรักคนที่มีคู่โอเคนะโอเคดีแต่พอมาในเดือนกันยานี้ดวงชะตามันแปรเปลี่ยนไปในด้านแห่งความรัก เพราะว่า มันจะมีสถานการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับท่านนั่นก็คือ ไม่ว่าท่านเป็นสามีหรือไม่ว่าท่านเป็นภรรยาก็ตาม พอมาในเดือนกันยายนนี้ เอ่อมัน มันเหมือนมีพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกประมาณนี้นะคะ อยู่ๆสถานการณ์ที่ไม่ดีไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นกับท่าน จากที่เคยดีๆกันมามันก็แปรเปลี่ยนไป กลายเป็นความจืดชืดเย็นชากลายเป็น ทำให้เราเราต้องเป็นทุกข์ทำให้เราต้องปวดแปลบในหัวใจจากที่เคยให้ความอบอุ่นแบบสม่ำเสมอ กลับมาจืดชืดเย็นชาไม่สนใจไม่เห็นคุณงามความดีไม่เห็นคุณค่าของเรา ภรรยาและสามีต่างก็มีความคิดน้อยอกน้อยใจ เครียดเครียดมากในพฤติกรรมของคู่ของของตัวเอง ดังนั้นภายในเดือนกันยายนนี้ ไม่ว่าท่านจะเป็นภรรยาหรือสามีท่านก็เลยมีความคิดว่า มันเครียดมากอยากจะไม่อยากจะดำเนิน ต่อไปอีกแล้วไม่อยากจะครองเรือนกันอีกแล้ว อยากจะเลิกลากันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยนะคะ มันจะเป็นในรูปแบบนี้ อยากจะเลิกลาให้กันรู้แล้วรู้รอดเลยอยากจะหันหลังให้กันโดยเด็ดขาดโดยสิ้นเชิง ทีนี้ว่าคิดอย่างนี้อยู่แต่ว่าสถานการณ์มันก็ยังไม่สามารถที่จะเลิกลากันได้นะคะ หรือบางท่านที่มีความปวดแปรบนั่นก็หมายความว่า ในช่วงเดือนกันยานี้ ตามพื้นดวงเขาบอกไว้ว่า ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยา มันจะมีความรักหนึ่งเข้ามาแทรกมันจะมีมือที่สามเข้ามาแทรก ดังนั้นเมื่อมีมือที่สามเข้ามามันก็เลยทำให้เรากลายมีปัญหาขึ้น ปวดแบบในหัวใจปวดแบบในหัวใจมากๆเลยนะคะ ทำให้เราตึงเครียดสุดๆเลยนะคะจะเป็นอย่างนี้มากกว่า ดังนั้นตัวท่าน ก็เกิดความลังเลในใจว่าอืม อยากจะครองเรือนต่อไปดีไหมหรือว่าจะเลิกลากันให้มันรู้แล้วรู้รอดสองจิตสองใจสองจิตสองใจอยู่ไอ้คันจะเลิกลามันก็ยังห่วงหน้าพะวงหลังมีลูกมีเต้าอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าคันจะเลิกลามันก็ยังให้ประโยชน์ต่อกันอยู่มันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คิดไปสารพัดอย่างนั่นแหละ ทีนี้ คิดยังไงก็ยังคิดไม่ได้ช่วงระหว่างเดือนกันยานี้ในช่วงระหว่างต้นๆเดือนกันยานี้แหละยังคิดไม่ได้ ทีนี้เรามาดูด้านเคราะห์นะคะ ท่านที่เกิดในราศีธนูนี้ ดวงชะตาในเดือนธันวานี้ ท่านก็มีเคราะห์อยู่นะคะ เคราะห์ในที่นี้ท่านขอขอให้ท่านนี้ ระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ท่านอาจจะมีเกณฑ์ว่า ได้เจ็บไข้ได้ป่วย ปวดหัวตัวร้อนด้วยนะคะ บางครั้งท่านตึงเครียดมากๆ มันอาจจะทำให้ท่านนี้ปวดหัวไมเกรนขึ้นแล้วอาจจะ เป็นลุกลามไปใหญ่โตได้นะคะ ขอให้ท่านระมัดระวัง เวลาปวดหัวอะไรรีบไปหาหมอเลยนะคะ และนอกจากนี้นอกจากสุขภาพอย่างนี้แล้ว ท่านอาจจะมีข้ออีกอย่างหนึ่งภายในเดือนกันยายนนี้ก็คือ ดวงของท่านจะเหมือนว่าจะมีเกณฑ์ว่าจะได้ พลัดพรากจากคนที่ท่านรักนะคะ พลัดพรากจากคนที่ท่านรักมันก็จะมีในรูปแบบนี้ก็ได้อย่างเช่น สามีภรรยา อาจจะพลัดพรากจากกันในช่วงพัดพบพรากจากเจอพบพรากจากเจอมันจะเป็นอย่างนี้ คือไม่ได้อยู่มาไม่ได้อยู่รวมกันทุกวี่ทุกวันทุกเดือนทุกปี จะเป็นเพราะด้วยหน้าที่การงานหรือด้วยเหตุผลอันใดก็แล้วแต่ ดวงมันก็ได้พบกัน พบกันแล้วก็พรากกัน พบกันแล้วก็พรากกัน ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้บางครั้งทำให้ท่านคิดมาก คิดน้อยเนื้อต่ำใจคิด เอ่อคิด เป็นลบคิดถวิลหาคิดไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ ยิ่งคิดก็ยิ่งหงุดหงิดยิ่งคิดก็ยิ่งปวดแปลบในหัวใจนะคะบางคนบางคนก็ตีตนไปก่อนไข้แล้วทำให้ตัวเรานี่เป็นทุกข์มันจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ และนอกจากพลัดพรากแล้ว ให้ระมัดระวังตัวท่านที่เกิดในราศีธนู บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้สูญเสียการเงินการทอง หรือสูญเสียญาติมิตรสหายในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ขอให้ท่านนี้พยายาม หมั่นทำบุญสวดมนต์ให้มากๆแล้วแผ่เมตตาให้กับทุกท่านแผ่เมตตาให้กับทุกๆท่านและก็อุทิศส่วนบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้เทวดาประจำตัวให้กับพญายมราชด้วยนะคะเพราะท่านจะได้มาปกปักรักษาคุ้มครองท่านบางครั้งสิ่งที่มันจะไม่ดีเกิดขึ้นกับท่านมันก็จะมาลายไปมันก็จะไม่เกิดขึ้นกับท่านนะคะบุญกุศลเท่านั้นที่จะปกปักรักษาคุ้มครองหรือเปิดทางแสงสว่าง ให้ท่านนี้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาชีวิตได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นภายในเดือนกันยายนนี้ ขอให้ท่านที่เกิดในราศีธนูขอให้ท่าน ต้องอดทนมีเหตุมีผลอย่าอย่าได้ท้อแท้ต่อชีวิตนะคะ ปัญหามีทุกผู้ทุกคนปัญหาเขามีให้แก้ไขนะคะ และภายในเดือนกันยายนนี้ท่านก็จะต้องแก้ไขปัญหาได้ดีด้วยแหละนะคะ โอเค สำหรับการเช็คดูดวงชะตาท่านที่เกิดราศีธนูก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอไม่ได้ตรวจดูดวงชะตาของคนใดคนหนึ่งนะคะ แม่หมอจะดูดวงชะตาสำหรับคนหมู่มากนะคะ จะยึดความแม่นยำจากคนหมู่มาก ไม่ใช่แม่นยำไปสมดทุกคน หรือว่าไม่แม่นยำหมดทุกคน ความแม่นยำจะเกิดขึ้นมากกับคนหมู่มาก เพราะว่าแต่ละคนวันเดือนปีเกิดมันไม่เท่ากันไม่เหมือนกันไม่ตรงกันและ บุญพาวาสนา บุญธรรมกรรมแต่งมันก็ไม่ตรงมันก็ไม่เหมือนกันอีก ดังนั้นใครจะมีความสุขมากสุขน้อยก็อยู่ที่แต่ละบุคคลนะคะ อยู่ที่ ดวงชะตาของแต่ละคนอยู่ที่วันเดือนปีเกิดด้วยนะคะ และ ในการดูดวงครั้งนี้ดูภาพรวมแต่ถ้า ถ้าจะดูให้แม่นยำจะหมังยิ่งนัก ท่านต้องมาดูโดยส่วนตัวกับแม่หมอที่นี่นะคะ มาดูที่บ้านที่กับแม่หมอนี้นะคะ ถ้าท่านมาดูกับแม่หมอนี้ แม่หมอจะเอาวันเดือนปีเกิดมารวมกันผสมผสานกับไพ่ยิปซีนี้ แล้วท่านก็จะสามารถสื่อสารกับครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างฉมังแม่นยำยิ่งนักแล้วท่านก็จะสามารถเลือกไพ่ใบที่เกิดขึ้นจริงสำหรับดวงชะตาท่านนะคะ โอเค ถ้าท่านจะมาดูกับแม่หมอ ถ้าไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอก็มาดูทางออนไลน์นะคะ แม่หมอจะเปิดวิดีโอแล้วให้ท่านนี้เลือกไพ่ใบที่เป็นจริงก็เกิดขึ้นจริงได้เหมือนกัน หรือท่านไม่สะดวกดูทางออนไลน์ หรือท่านไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอ ก็เปิดคลิปดูดวงชะตาจากแม่หมอนี่แหละ ขอให้ติดตามดูกันไปตลอดไปเลยนะคะ แล้วท่านจะได้ ปัญหาต่างๆ ท่านก็จะได้เอามาแก้ไขมาคิดได้ มันเป็นหนทางแห่งแสงสว่าง เหมือนเรามีไฟฉาย นำทางแสงสว่างว่าที่เราจะเดินไปข้างหน้านี้มันดีหรือไม่ดีมีขวากหนามหรือไม่นะคะ เพื่อเราจะได้แก้ไขได้ถูกที่ถูกทางถูกต้องนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอขอบคุณมากที่มารับชมรับฟัง และก่อนที่จะจากกันขอให้ท่านที่เกิดราศีธนู ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ แม่หมอจะให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ โทรมาก่อนนะคะ แม่หมอดูทุกวันค่ะ ดูช่วง บ่ายไปหาดึกเลยนะคะ ขอท่านจงโชคดีทุกๆคนนะคะ ขอให้สิ่งปกปักรักษาคุ้มครองท่านนะคะ แม่หมอก็ขออวยพรให้ท่านที่เกิดราศีธนู จงพ้นจากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัย ขอให้พ้นจากสรรพเคราะห์เสนียดจังไรทั้งหลายด้วยนะคะ เพียง